โอ้นั่นไงออร่าผีชั่วร้ายมันโผล่มาแล้วนะ
กูเชียร์เชียร์เชียร์
ออร่าชั่วร้าย เขากำลังจะตายออร่าผีชั่วร้ายกำลังจะตาย
เอ
สิบห้า
อมา
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อื
โน่ไป
ม
เออไม่โดนอีก มาต้องมารวมรวมรวมแรงร่วมใจยิงไปอัดหน้า
ดันดินเลย
เจอได้แล้ว
คุยแล้วเหรอโอ้โห
ปิวเลยเอ้ยเป็นเอ้ยเอ้ยเจแปนเจแปนเอสืบสืบเชื้อสายซูบูซาบัน
โอ้ โอ้คุณเจแปนคุณไม่ดีเลยอ่ะคุณฆ่าพระราชินีอ่ะ โอ้คุณฆ่าพระราชินีอ่ะเป็นไปได้ไงวะกู
อ๋อพระราชินีแม่งแม่งผันตัวเป็นเป็น murder
เป็น
เดอร์
อ้าวฮีโร่เป็น murder
bystander ที่มัน
โคโรมิโอโคโรมิโอ
ฮีโร่เป็น murder ทุกคนฮีโร่เป็น murder
ซูบูซา
ฮีโร่นะคะฮีโร่แต่งตัวเป็นอะไรเหรอ
ฮีโร่เป็น murder
รู้รู้กันอยู่
ไม่รู้
ช่างดับช่างดับเพลิง
แล้วแหละกูอยู่ stream แบบนี้ กูอยู่ stream แบบนี้แม่งมีพิรุธดิแม่งก็ต้องมีพิรุธอยู่แล้ววะ
กอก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 
ใครที่ควบคุมได้ยิ่งกว่า
เออคนนี้ควบคุมนี่แม่งใต้โหดเหี้ยมมาก
แม่ง เฮ้ยเฮ้ยแม่งกำลัง
โคตรเหี้ยนเลยโคตรเหี้ยน
ฮัลโหลแม่งกำลังยืนอยู่บนไทไททานิกอยู่ดีๆไป
ใครคือเจคอบ
แม่งกำลังยืนอยู่บนไท
เดี๋ยว
ชื่อ
ทานิก
ทำไมติดของตา
Easy เว้ย
อ่ะ
คนผีอ่ะ
เฮ้ย ดูดิ
ผมชื่อ Easy แต่มันเป็นชื่อที่สอง
แม่งกำลังยืนอยู่บนไททานิกอยู่ดีๆแม่ง
ไม่ไปไกลๆช่วย
หยุดอย่า
เอกพระเอกโวย
ด้วย
หยุดอย่าขยับกูมีปืนพวกมึงไหน
ช่วยผมด้วย มันมีคนพยายาม
I'm pretty sure this isn't part of the plan.
ที่จะตามตามตาม ตามเอาเอาไอ้นี่ไปซะไปนะ หน้าด้วยกล่องไปไกลๆ
พวกคุณพวกคุณ
อ่า
เฮ้ยหยุด
ทำอะไรกันอยู่เนี่ยผมหยิบ
หยุด
เฮ้
แดง
หยุด
เฮ
หยุด้
เรากล่องมาทุบเขา
หยุด
เรียบร้อยแต่กิ้วก็ฟรีกัน
แม่งตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
พวกคุณทำอะไรกันวะเนี่ย
ไปไกลไปไปไปไกลๆผมรู้แล้วเจเจแปน
ที่ตกลง
murder เจแปนน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ
โลคุณทุกคน
ไอ้แม่งใครใครแม่งพูด
อ้านั่นก็เจแปนโอ้ my god
ดัดอย่าไอ้เหี้ย
ไม่นะ ผมมีเออเครื่องหมายประทับตาคือบาเรล คุณไม่รับเครื่องหมายประทับตาผมทำไม
แล้วเรือเบอร์ตายได้ไงวะ
เขาเขาไม่เขาไม่ชอบโลปีเขาไม่ชอบโลปี
แล้วเรือเบอร์ตายได้ยังไงวะ
ติดใจโหดเทียบสมุนเดเตอร์
เนื่องจากผมผมนะ
เรือเบอร์ตายได้ไงวะ
เนี่ยผมหลอก
คุณหน้าคุณสุด
ไปแล้ว
พูดกับพวก
มา
ราศีไปเลย
คุณอยู่
มาเซอร์ไพรส์
มาเดอ
motherfucker มา
โอ้ชิตผมตายเชฟักยู
ชิตที่มันกูเกน
motherfucker
โอ้พอพอเล่นเล่นเกมยิงปืนนานๆแล้วแม่งยิงไม่คนไม่แม่นเลยโถเอ้ย
โดยเฉพาะเกมนี้แรงดีดมันเยอะ
โอ้แล้วตะกี้แม่งอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมกูไม่กด
วนตำรวจตี
วะ โอ้เมาส์โง่
โอ้ว้าว ใครกันนี้
เมาส์กูโง่
ใครกันนี้
เมาส์กูโง่
โอ้
โอ้ใครใครกันนี้
คันที่รถ
โอ้
เทคมีโฮม โอ้เจอสองคนติดเลย
คอนที่รถ คอนที่
เฮ้ยลุมชูก้าก่อนคุณลุมชูก้าก่อน
ชูกา
เอาชูก้าให้ตาย
ผมผมผมเป็นป้าเขาผมไม่ได้ลุง
เอาเอ้ย อ้าวอ้าว
ห้องมีชูก้าเป็นเพลงป่ะ
ยิงแดเนียลได้ไงวะ
Shouldn't we be, uh, doing something?
คือผมจะยิงชูก้าแล้วมันไปโดนแดเนียล
ไอชูอะอุ้ย
ซึ่งมันก็คือโป๊ะ ผมขอนะ
สองคนติดเลยไอ้บ้าเอ้ย
ผมขอหน่อยโอ้แคบ <laughs> no
เจอไปประชิดกันสองคนเลย
เออ
นี่มัน Murder Must Scare การต่อสู้กันของนักแม่นปืนจะ
นี่ แน่โอ้ยอุ้ยเชเชเชอย่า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 นะเชอุ้ยอุ้ยอย่า
วิกเตอร์นายอย่าเสือก
ผมผมคนเห็นคนละ
วิกเตอร์เนมา
อ้าวโอ้
Fuck you ผมจะยิงคุณอยู่แล้ว
คนนี้ไม่โดนเลย
อันนี้เทพแล้ว
อ้าวโอ้ God please no
อันนี้จาก murder กลายเป็นอาร์เซน
เราต้องลุมคนที่ได้เป็นอันดับหนึ่งเลย
อาร์เซวายเวส
อาร์เซนอลยอมยอม
เราต้องลุมคนอันดับหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่คือ one shot อาร์เซนอล
อันนี้คืออาร์เซวายเวสเว้ยอันนี้คืออาร์เซวายเวสเว้ยอันนี้คืออาร์เซวายเวส
อาร์เซนอลบวก one shot หมด one shot
เหมือนใช้ golden gun อะ
มันคือ golden gun ที่ไม่ไม่ไม่มี
golden win
มันคือ ultimate competitive ที่แบบ competitive ตลอดกาล
โอ้ no ออฟเตอร์คือ Hero
Fuck you
ทุกคนลุมวิกเตอร์
กีดีเอื้
ทุกคนเปลี่ยนเป้าหมายเป็นวิกเตอร์
อ
ทุกคน target วิกเตอร์เลย
What the fuck What
ใช่แล้วทุกคนต้อง target วิกเตอร์ วิกเตอร์คือเป้าหมายหลัก
วิกตอเรีย
บอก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  Don't kill me don't kill me don't
คนคนอื่น คนอื่นไม่สำคัญ สำคัญแค่อย่างเดียวคือวิกเตอร์ตาย
ครับ
ลุมแค่ไอ้หน้างูวิกเตอร์ใช่วิกเตอร์นี่คือใครวะ
เอื้อวิกเตอร์เตอร์เขาโหดเหี้ยมเขาใจโหดเหี้ยมมาก
ฮีโร่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมิสเตอร์วิกเตอร์โอ้
เฮ้ยกูลงแล้ว
วิกเตอร์อยู่ไหน
โอ้ชูกา
อุ้ยใจโหดเหี้ยมใจโหดเหี้ยมไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะ
ไอ้หน้าโง่วิกเตอร์
It's now for free
สามเว้ย เอ๊ะเอ้ยกูยังมองเห็นอยู่นี่แน่ตายยังไม่จบ
ลากศพลากศพเช
ผมว่า มีอันนี้บ้างและโดนนี่คือโคตรสุดยอด
โอ้ว้าว classic mode อีกแล้ว
เพราะใครก็ได้ฆ่าผมทีนี่มันเป็นอะไรที่ตูดมากกับการ
สต็อป
เฮ้ย
ที่ผมได้
ผมกำลังถือกระป๋องคาร์เนชั่นอยู่
ใครชื่อก๊อฟใครชื่อก๊อฟ
ผมเนี่ยถือกระป๋องคาร์เนชั่นอยู่
ผมอยากตายเพราะผมเป็น bystander
ออกไป ออกไป
คาร์เนชั่น
คุณออกไปเดี๋ยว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 
ผมถือ เอ๊ะอันนี้คือกระป๋องคาร์เนชั่นขนาดใหญ่ยิ่งกว่า
เรียวเรียว คาร์เนชั่นคาร์เนชั่น
เฮ้ย บอก
โคตรคาร์เนชั่นโคตรคาร์เนชั่น
บอกยังไงอ่ะ
เฮ้ย
มันถือกระป๋องยังไงพวกคุณบอก
ใครเป็น murder ฆ่าคนนี้ทีคนนี้ก็น่าหมั่นไส้มาก
เฮ้ยมันถือกระป๋องยังไงบอกมาก่อนเร็ว
คุณออกัสอยู่ๆควักมีดเหรอวะค่ะ
กด control C ครับ control C
control T
ไม่ใช่ไม่ใช่กดกด alternate เอฟ สี่
เดี๋ยว C
เฮ้ย เฮ้ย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 
กดตัว alt บวกกับ เอฟ สี่ แล้ว
เอา
เฮ้ยอย่าอย่านะเฟ้ยอย่า
You must do that dude you must do that
Backstab backstab backstab
หรือไม่ก็กด escape R enter อะ
backstab ทุกคนเลยทุกคนเลยคนตีน
ผมเป็นแล้วคุณมาเลยผมเป็น
ปั่น ปั่นประปั่นประสาท simulator
ใครวะ
เร็วผมเป็นคุณผมเป็นอย่า
ปั่นปะ ปั่นประสาท
ยิงผมแล้วผมเป็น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 
ผมก็เป็นผม
ฆ่า
แล้วผม
ก็เป็น
ฆ่าผมไม่งั้นผมจะฆ่าคุณแล้วนะภายในห้า
เป็นไม่ทุกคนเลย
สี่
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้เรียงเรียงแถว
สาม
สอง
เรียงแถวก่อนเรียงแถว
อ่ะไม่ต้องฟังเขาเร็วฆ่าเข้าเลยเราจะทุ่มเขา
คิวบอลเฟล็กซ์เทป ฟลิกเทปคัน
ช่วยกูด้วย
โล
ซุปเปอร์ไว
เออ โดนบู
ตายคนเดียว
ยาย เฮลดิโบ
<laughs>
ก็
เออผมยิงผมยิงกระป๋องคาร์เนชั่นกัน
ด้านหลังโว้ย
เฮลดิโบ
คุณฆ่ามันอ้าชิตฆ่ามันสิวะ
กระป๋องคาร์เนชั่น
คันซุปเปอร์ไว
ย่าย
เรียนเป็นหว่า
โอ้ฟักมากนี่มันชิต
ยอย
ไม่อย่านะผมมีกระป๋องคาร์เนชั่น
ยอย
กระป๋อง คาร์เนชั่นได้ไปเครื่องราง
What is that?
มึงจะเล่นกับบอกคาเดชั่นอะไรกันวะ
มาผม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 อย่าเพิ่งนะผมจะรอกับมันมันมันแปลงมันแปลงร่างยังไงวะแปลงแบบ แบบ
ที่ขวาเหรอ
อืม ไม่แน่ใจอะ แบบเวลาแบบจะปลอมตัวเป็นคนอื่นอ่ะอีกคนหนึ่งที่เขาฆ่า
Alternate เอฟ สี่ ลองดู
บ้า
เอฟซี
ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจเลยขอกด
ชิต
L ไม่มันไม่บอกอ่ะเออช่างแม่งแล้วกัน
ฆ่ามันก่อนฆ่าไอโจเซลินก่อนเธอขอร้อง
คุณดูปลายดาบคุณดิดูปลายดาบดิ
ฆ่าโจเซลินก่อนเถอะขอร้อง
อ่าครับอย่านะ ผมขอใช้กระป๋องคาร์เนชั่นนี้เป็นข้อแลกเปลี่ยนว่าอย่าฆ่าผม
พอแล้วครับ
ใช่ครับ
ติดใจว่ามันไม่ใช่คาร์เนชั่นมันคือกระป๋องซุปซุปมะเขือเทศครับ
โอ้โห โอ้โห
คุณ
ก็ไปอีกแบรนด์หนึ่ง
แล้วตะกี้ คุณเ
แบนอะไรวะ
แล้วครับ ผมมองดีๆมันปลอม
แบรนด์ซุปไก่สกัดไง
ซุปไก่สกัด ฮีโร่ไซมอนแซลมอนฮีโร่แซลมอน
ฮัลโหล
บ้าหรอกโ
เดี๋ยว
เราจะหยิบร่าง
เดี๋ยวผมขอ
Hero ขึ้นมา
เดี๋ยวผมขอไปโลตัสก่อนเพราะว่าผมจะไปซื้อกระป๋องคาวเดชั่นด้วยใช่ไหม
ผมขอลองแบบนี้เราสามารถนี่ได้ไหม
เดี๋ยวกูไปซื้อ
ก็ไม่ได้อะ
เดี๋ยวกูไปซื้อ
อะไรวะ
<laughs> ร่าง Hero มันเป็นอย่างนั้นนะ
กระดูกเขาหายไปแล้วนะครับเขาแหลกเขาโดนแหลกสลาย
โอ้โห
บราโวบราโวบราโว
เราต้องเอ่อให้เขาดื่มกระป๋องโคลาด้วย
บราโวบราโว
โอ้โห
บราโวบราโวนะครับบราโวครับบราโวบราโวครับบราโว
บราโว
บราโว
อุ้ย ตัวมึงยกตัวกูได้ไงวะเจ้ามึงเป็นมัดมัดเลยเปล่าไม่ใช่นะ
บราโว ใช่ใช่
กำเป็นมัดมัดอย่าไปจับระวังสไลด์เดียวให้ตาย
ลองยกกระป๋องคาร์เนชั่นประมาณหนึ่งล้านกล่องเลยไม่ใช่
เหรอยิ่งกว่ามาก
โอ้โห
ถ้าผมลองกด
ทำไมต้องสปอน
backspace ไปที่สิ่งของแล้วมันกลายเป็นฆ่าตัวตายนะ
อย่าซ้ำหา
คุณก็โทษผมไม่แล้วว่าผมกด backspace แล้วของมันยกขึ้น
ยูคันสามหาว
อยู่อยู่
เดี๋ยวลองดูมา infected เหรอ อะไร infected วะ
อ๋อ
อ๋อ
มันจะต้องมีคนหนึงเป็นคนติดเชื้อ ซึ่งคนนั้นไม่ใช่ นี่ใครนชาร์จคือใคร
ผมผมหยุดหยุด อยู่ไหนวะ
ทำนะ
กูแคมป์อยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวผมไม่ฆ่าคุณนะไม่ฆ่าคุณผมไม่ผมเป็นซอมบี้ใจดีเป็นซอมบี้ใจดี
แต่คุณจะฆ่าผม
ผมไม่ฆ่าคุณเพราะผมไม่ฆ่าคุณผมไม่ฆ่าคุณ
อย่าฆ่า
ตอนนี้ผมกำลังจะต่อเรื่องเป็นตำนานอยู่
อ๋อ
อย่าฆ่าผมเถอะขอร้องแหละ
กูก็บอกแล้วกูเป็นซอมบี้ใจดีหน้าหมี โอเคนะผมจะ search หน้าแว่น no scope นะครับเอ่อ
ก็เราจะมาปาร์ตี้กันไว้โดยการ
เอ็ม แอล จี glasses
เฮ้ยยิงปืนไปที่ท้องฟ้ากันท้องฟ้าเป็น infected
ได้
วิ
ท้องฟ้า infected ท้องฟ้าเป็น
อ่ะหนึ่ง
infected เฮ้ยท้องฟ้า
สอง
ยอมเอ้ยเอ้ยอย่ายิงที่กูนะ <laughs> ไม่เอา
เฮ้ยเราเราเรายิงเรายิงที่พระอาทิตย์ดิพระอาทิตย์เหมือนเหมือนใน เอ จี เอ ส ไอ ดี แหละมันจะมันจะแบบใหญ่ขึ้น <laughs> ว้าวไม่นะ
ลบคลิป
แต่แต่
เล็กลงมั้ง
จำ เด็กแหลกลง for some reason
สวัสดีครับ
ผมว่าเราไปปิกนิกกันดีกว่า
เอ๊ะปิกนิกกัน
อูตัสเตียชาย อืม
และ
เพื่อน
และ
อะอะไรอ่ะ
นายคิดว่าเจ้าคนนั้นมันหน้าเหมือนไฟไหม
อืมก็น่าจะได้นะ
เออก็ข้ามดีไหม
เฮ้ยอย่า
ผมจะต่อรูปอยู่เว้ย
ขอร้อง
ทำอะไรทำเสร็จละ
อย่า นี่แน่ อ้าว
The fuck อืมโอเคก็ออกออกโอเคโอเคละ แล้วก็
ดู
เอ๊ะกูไม่ตายเว้ยไอตูดไอตูดเจ
ทำการ
อ่ะ
ไอ